สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราเดอะเวนเจอร์เช่นเคยครับผม วันนี้เราก็จะมา Review ตัวละครกันนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Engineer นั่นเองฮะวันนี้อยู่กับผมมังคิชูแล้วก็ไก่โต้งคนเดิมครับ
ครับผม
นี่เป็นตัวละคร rare นะผม Engineer เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะอาทิตย์นี้ จะมาดู การโจมตีของตัวนี้กันนะครับ Basic การโจมตีจากตัวนี้มันตีหมดสองครั้งนะ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกเป็นสายอะไร special อ่ะใช่ไหม
การถามครับ
มันเป็นสายอะไรน่าจะเป็นสาย special ใช่ใช่ใช่
สเปเชียลนะ ใช่
special
เหมือนซัปเปอร์นะคล้ายๆกัน
ใช่ ตีสองทีครับแล้วคู่ต่อสู้จะจุกนี่ครับ สามารถโจมตีต่อได้นะ เนี่ยตีต่อได้สองทีเลยนะ
ตัวนี้เป็นตัวพื้นฐานที่เป็นค่อนข้างเบาอ่ะโจมตีอะพื้นฐานเบามาก
ใช่เหรอ
ใช่
สองทีนะ
ใช่ผมเอาไปลองกับพวก monster ในดันแล้วอ่ะ
เบาอ่ะ
ใช่เบา
คล้ายๆกับคล้ายๆกับเนี่ยอะไรนะ Thunderbird อ่ะที่มันแบบสองทีแล้วจุก เนี่ยคล้ายๆกัน จำ cancel ไม่ได้นะครับผม จำ cancel ไม่ได้นะสำหรับการโจมตีปกติของเขานะ แต่มีข้อพิเศษของตัวนี้ครับผมมาดูที่จุดเด่นของตัวนี้เลยครับการกด D ค้างครับ ตัวนี้มีเกจอยู่ด้านข้าง skill วุฒนะผมทั้งหมดด้วยกันห้าด้วยกัน นะห้าขีดด้วยกัน สามารถทำอะไรเมื่อเรากด D ค้างเนี่ยจะเป็นการสร้างป้อมปืนครับ ครับ สร้างป้อมปืนป้อมปืนยิงกันเปล่า <laughs> เนี่ยสร้างป้อมปืนเอ้ยป้อมปืนนะสามารถสร้างได้สุดนี่กี่อันเนี่ย
สามครับ
สามเองเหรอน่าจะห้านะ
ใช่ สามครับ
สร้างไอ้นี่เลยสร้างช้าดิ
มันมันก็แค่ตั้งได้แค่เนี้ยเร็วกว่านี้ได้เหรอ
สูงสุดประมาณเกือบห้าโหก็เห็น
จริงเหรอ
เนี่ยสี่แล้วเนี่ย เนี่ย
ผมสร้างแสดงว่าผมสร้างช้า
พออันที่ห้าปุ๊บอันอันแรกจะหายไป เนี่ย สี่อัน ถ้าอันที่ห้าปุ๊บอันแรกจะหายไปอะไรแบบ
มันสร้างช้าเปล่ามันเลยหาย
นี่เร็วสุดแล้วนะเนี่ย <laughs> ประมาณนี้อันนี้คือป้อมขั้นแรกนะ ป้อมเรามาดูมันจะสามารถอัปเกรดป้อมได้นะผมสำหรับตัวนี้โดยการตีที่ป้อมอีก กดดีค้างหนึ่งทีนะเรากดดีค้างอีกหนึ่งทีจะเป็นขั้นที่สอง กดดีค้างอีกหนึ่งทีจะเป็นขั้นที่สามนี่ฮะ
ขั้นสองทำไงไม่บอกอ่ะ
เดี๋ยวค่อยบอกไงเราบอกวิธีการอัปเกรดป้อมก่อน ซึ่งเวลาเราอัปเกรดป้อมเนี่ย ถ้าขั้นสามแล้วเราตีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นขั้นหนึ่งนะจะกลับมาขั้นที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นขั้นที่ขั้นที่สามแล้วไม่ต้องไปอัปเกรดแล้วนะ อัปเกรดปุ๊บกลายเป็นขั้นที่หนึ่งกากเลยทีนี้ เวลาอัปเกรดเนี่ยเราแค่ยืนในวงกลมอ่ะมันจะมีวงกลมอยู่เห็นไหม หรือว่าเราหันหลังมันก็จะอัปเกรดให้ นะ เราหันหลังอัปเกรดให้ เรามาดูเจาะจงกันแต่ละแต่ละขั้นดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ขั้นที่หนึ่งครับ ขั้นที่หนึ่งจะยิงกูยืนนี่ยืนที่ป้อมยิงดิ เนี่ยจะยิงหนึ่งหนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งนัด ออกออกสองนัดเออหนึ่งชุดออกสองนัดใช่
หนึ่งชุดหนึ่งชุด หนึ่งชุดสองนัด ขึ้นกี่ชุดอะ
เนี่ย ซึ่งมันจะไม่โดนตัวกระโดด กระโดดไม่โดนตัวนอนก็ไม่โดนนะสำหรับ
กันได้นะ
ใช่กันได้
กระโดดกระโดดมันไม่ตาม
ตัวนอนมันก็ไม่ยิงนะฮะ เนี่ยตัวนอนมันก็ไม่ยิงต้องยืนก่อนถึงจะยิง เรามาดูที่ขั้นที่สองเลยขั้นแรกนี่ตีกี่ฮิตป้อมถึงจะหายคุณตีสิ อ่าฮิตเดียวนะครับผม ตีหนึ่งทีป้อมหายเลยนะครับผมขั้นแรก ต่อไปขั้นที่สองครับ ที่สองนี้จะเป็นสร้าง missile ออกมาด้วย อันนี้ยิงทั้งหมดสองชุด
สองชุด
สี่นัด ใช่ คุณรอให้มันยิงสิ สองชุดสี่นัดนะครับ อย่าเดินสิ เนี่ยสี่นัดแล้วก็เวลามีตัวกระโดดเนี่ย มันจะมีปล่อย missile ออกไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
กระโดดสิครับเนี่ยมันจะมี missile ออกไป missile ติดตามด้วยนะ
ตามไปดิ
เป็น missile ติดตามด้วยนะครับผม อันนี้ขั้นที่สองขั้นที่สองนี่ตีตีกี่ทีครับป้อมหาย หนึ่งทีตีสองทีครับผมขั้นที่สองตีประมาณสองทีในดอนอีกครั้งหนึ่งเอาปืนยิงก็ได้ <laughs> ยาก นะประมาณสองที นะครับ เราไปดูที่ขั้นที่สามเลยครับผมขั้นที่สามนี่โกงสุดๆ ตียิงเนี่ยออกทั้งหมด สามชุดด้วยกัน สามชุด
แล้วผมตีผมมาตียังไงเนี่ย
<laughs> สามชุดออกหกนัดนะ แล้วก็พิเศษของมันก็คือเมื่อมีศัตรูเข้ามาใกล้ๆเนี่ยมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกพื้นใช่ไหม
ใช่
นะ ไปใกล้ๆครับมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกบนพื้น
มันยิงสามชุดใช่ไหม
เนี่ยมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกบนพื้น
ตัวตัวโดดไหม
กระโดดครับเนี่ยกระโดดก็ปล่อย missile เหมือนเดิมเนี่ย ถือว่าเป็น ป้อมอะไรที่โกงถ้าอัปเกรดขั้นสามได้นะ ขั้นสามนี่ตีป้อมกี่ครั้งถึงจะหายครับ
น่าจะครับมานะครับ
หนึ่งสองหนึ่งสองประมาณสาม
สี่สี่
อันไหน
สี่ที
อีกครั้งหนึ่งครับ ครับ ประมาณ เนี่ยครับสี่ครั้งป้อมถึงจะหายนะ
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เอาใหม่
อ่าอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ
สี่ครับ
มาสี่ครั้งนะ ซึ่งถ้าไม่มีใครมาโจมตีเนี่ยมันก็จะมีระยะเวลาของมันในการหายไปนะ ซึ่งระยะเวลาที่หายไปเนี่ยยิ่งสร้างสูงเนี่ยระยะเวลามันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะ อย่างขั้นแรกเนี่ยกับขั้นที่สามเนี่ยระยะเวลาการหายจะไม่เหมือนกันนะ ขั้นที่สามนี่จะนานกว่านะครับ
กี่วิครับกี่วิ
วันนี้ผมไม่ได้นับครับ <laughs> ลองไปนับกันเอาเองนะเนี่ยขั้นแรกนี่ประมาณห้า ห้าถึงหกวิ ส่วนขั้นที่สามนี่จะอยู่นานหน่อย นะเดี๋ยวดูขั้นที่สาม เปรียบเทียบกับขั้นแรกหนึ่งอัน ว่าอันไหนจะหายก่อนกัน เนี่ยขั้นแรกจะหายไปก่อนเห็นป่ะขั้นที่สามยังอยู่เลยเห็นไหม เนี่ยอยู่นานมากครับขั้นที่สามนี่ เป็นจุดเด่นของตัวนี้เลยครับในการสร้างป้อมปืนที่ ป้องกันเอาไว้เน้นรับนะตัวนี้
กระแสไฟฟ้านี่กันได้ไหมกระแสไฟฟ้า
ไหนลองครับ
ไม่เคยลองเลยวางอย่างเดียวเวลาเล่น
ครับไฟฟ้าเข้าไปใกล้ โอ้ย โอ้ยกันไม่ได้เลยครับจอเกาะด้วยนะครับแต่ไฟฟ้า
เฮ้ย เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้ความรู้ใหม่
ไหนลองกระโดดครับกระโดด กระโดด missile เจาะเกาะบ้าง กระโดดแล้วกดค้าง มันอ้อมมาข้างหลัง แหมไม่โดน อ่าไม่ไม่เจาะเกาะนะผม missile จะมีแค่ไฟฟ้าเท่านั้นที่เจาะเกาะนะครับ น่าจะครบแล้วสำหรับการสร้างป้อมปืนนะ เราไปดูต่อที่การกระโดดครับผม ก็ลืมบอกไปมันสามารถสร้างแบบว่าสูงสุดเนี่ยก็คือ สามขั้นใช่ไหม แล้วก็ไปสร้างมันเหลือเกรดสองใช่ป่ะแล้วก็สร้างอีกสองขั้น รวมแกเป็นป้อมขั้นสามกับป้อมขั้นสองอยู่ด้วยกันสองอัน แบบนี้ก็ได้นะแนวทางในการเล่นนะฮะ
มันมีนี่นะอะไรถ้าเราเราตีตอนกำลังสร้างมันจะพังเลยใช่ปะ
คุณลองมาตีนะครับ
ผมใส่หมวกอมตะแบบ
<laughs>
ใหม่ใหม่ สร้างสร้างสร้างขั้นสอง
นะครับ ไม่พังครับไม่พัง
อ่าไม่พังหรอก
ต้องประมาณตามไหมเนี่ย ตามจำนวนขั้นสมมติว่าสร้างขั้นหนึ่งเนี่ยแล้วมาตีเนี่ยมันก็หาย คือมาตีมันก็หายอันเนี้ย มาตีขั้นที่หนึ่งมันก็หาย มันแล้วแต่จำนวนครั้งในการตีนะ ครับขั้นหนึ่งนี้ก็หาย เดี๋ยวเราไปดูที่การกระโดดโจมตีครับผมโดยสามารถกระโดดได้ครั้งหนึ่งนะไม่สามารถกระโดดได้สองครั้งนะครับ เราก็สามารถกระโดดแล้วกด ดีครับสามครั้งจะเป็นการปล่อยลูกระเบิดลงไป เปิดสามลูก
ค่อนข้างโปรดเลยนะ
สามารถเลือกทิศทางในการปล่อยได้ สามเมตรซึ่งไอ้ลูกระเบิดเนี่ยมันจะโดนตัวที่นอนด้วยนะครับ นะโดนตัวที่นอนด้วยนะครับผมลูกระเบิด แล้วมันไม่ใช่แค่ลูกระเบิดนะที่แบบว่าระเบิดมันสามารถมันมีไอ้ตอนโดดโจมตีอ่ะ มันก็ตีทางทางกายภาพด้วยนะไม่ใช่เวทอย่างเดียว
ใช่
เนี่ยเนี่ย <laughs> สามารถเอาไอ้ แขนของเขาทุบคู่ต่อสู้ได้
งัดงัดงัด
เนี่ยงัด ก็การกระโดดโจมตีรูปแบบต่อไปคือการกดการกระโดดแล้วกดดีค้างครับ
อ่า
เนี่ยกระโดดดีค้างจะเป็นการปล่อย จะเป็นลูกระเบิดเหมือนกันแต่นี่จะรอบตัวเม็ดเล็กเม็ดเล็กกว่า จะรอบตัว เช่นเดียวกันครับโดนตัวที่นอนเหมือนกันครับ เนี่ยมันโดนตัวที่นอนเหมือนกันนะ สามารถผสมก็ได้นะผมระหว่างการกดกระโดด โจมตีปกติเราก็กดดีค้างนะ เนี่ย ดีสองทีแล้วดีค้างก็ได้นะ ดีทีแล้วดีค้างอย่างนี้ก็ได้
จอเกาะไว้นะ
อืมเจาะเกาะด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ อันนี้ไม่เจาะแต่ค้างอะเจาะ
ต้องเป็น ต้องดีค้าง เออดีค้างเจาะเกาะด้วยนะครับ
นี่ผมก็เพิ่งรู้นะ
ไม่ใช่
ปกติโยนอย่างเดียวนะไม่สนใจ
<laughs> ต่อไปเราไปดูที่การ dash attack ครับผม dash attack ที่เป็นการวิ่งแล้วกดโจมตีครับ กดดีแค่ทีเดียวครับผมมันจะฟาดสองครั้งทำให้คู่ต่อสู้นั่งลงนะ เนี่ย สามารถ dash โจมตีต่อได้นะนี่ครับผม dash โจมตีต่อได้สองครั้ง อันนี้คือกดดีครั้งเดียวนะไม่ต้องกดสองครั้งนะครับ เนี่ยจุดอ่อนของมันคือตรงนี้แหละมันมี dash attack แค่แบบรูปแบบเดียวก็คือ วิ่งแล้วกดดี อย่างอื่นไม่มีแล้วฮะดีค้างก็เป็นดีเหมือนปกติ มันไม่ค่อยหลากหลายนะตัวนี้แต่ว่ามีการสร้างป้อมมาทดแทน
แนวทางการเล่นก็ประมาณว่าสร้างป้อม คุณมานี่คุณมานี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสร้างสองป้อมก่อน นี่ฮะโดนโยนระเบิดฮะ ดูอย่างเงี้ย ไม่
กันป้องกัน
เลือดลดเยอะมากฮะ ดูอย่างเงี้ย
เรามาดูที่ต่อไปเป็นการเคาน์เตอร์ครับผม นี่เป็นเคาน์เตอร์แบบ deflect นะฮะ
ได้ไหม
เนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ deflect นะฮะ แหมยากหน่อยนะโจมตีไปอีกรอบนึงครับ เนี่ยครับผมเป็นเคาน์เตอร์แบบ deflect นะก็คือเมื่อคู่ต่อสู้โจมตีมาแล้วเรากดกันทันทีเนี่ย มันจะชะงักออกไปนะครับผม
เล็กน้อย
เป็น แบบ deflect ใช่ ก็การโจมตีปกตินะครับผม สามารถผสมกับ D ค้างเอ้ยการ dash ก็ได้นะ นี่ฮะ หรือ dash แล้วก็โจมตีปกติก็ได้นะ นี่ผสมกันได้นะระหว่างสองการโจมตีนี้ ครับต่อไปเราดูที่ skill เลยครับผม skill แรกนะผม skill หลัง skill หลังจะเป็นการวางลูกระเบิดครับ เป็น skill ชื่อว่า skill Strider นะบางคนนี่รอตัวนี้อยู่
ไซเดอร์
อ่า แต่ชื่อ skill ของมันเนี่ยวางระเบิดแล้วเมื่อคู่ต่อสู้ มีมีคู่ต่อสู้เข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นระเบิดติดตามไปหาคู่ต่อสู้นะ เนี่ยแบบไม่กันครับไม่กัน เนี่ยครับผมมันจะติดตาม สามารถวางได้สูงสุดสี่อันนะ เนี่ยมันจะมีเกจบอกอยู่ว่าวางได้สูงสุดสี่อัน skill นี้เป็น skill ที่ cooldown ไวมากครับ เนี่ย down ไวมากสามารถวางได้สูงสุดสี่อัน
ทำลายได้เลย
ถ้าวาง เนี่ยทำลายได้ด้วยกันได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นการให้ดู
เนี่ยกันได้ด้วยนะ ตัวตัวนั่งตัวนั่งมันก็ติดตามนะ เนี่ย เนี่ยผมนั่งก็ติดตามแต่ถ้านอนเนี่ย
แน่นอนนะ
นอนจะไม่ ถ้าคู่ต่อสู้นอนแล้วเราวางเนี่ยต้องรอคู่ต่อสู้ลุกขึ้นก่อน นี่ครับผม ถึงจะติดตาม ทริคก็คือใช้ตอนนั่งนะมันจะระเบิดเลยนะ ต่อไปดูที่ skill หมวกครับผม skill หมวกเนี่ยจะเป็นการเสก ระเบิด ระเบิด Engineer ขึ้นมาเนี่ยครับ time bomb อุ้ย เฮ้ย เนี่ยครับผมถ้าถ้าปาใส่พื้นเนี่ยมันจะมีเวลาสักพักหนึ่งมันถึงจะระเบิดนะนี่ครับ สามารถกระโดดปาได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
กระโดดใช้ก็ได้นะครับนี่ครับกระโดดใช้กระโดดปา ซึ่งถ้าปาโดนคู่ต่อสู้หนึ่งทีเนี่ย เนี่ยมันจะติดตัวใช่ไหม มันก็ระเบิด
ใช่ครับ
แต่ถ้าอย่าปาสองครั้งติดนะครับผมสองครั้งติดจะระเบิดแค่ครั้งเดียวนะ เอา สองครั้งติดมันจะระเบิดแค่ครั้งเดียวนะ ลองดู เนี่ยผมสองครั้งติดจะระเบิดครั้งเดียว เนี่ยเอ้ยอันนี้ระเบิดของชุดนะไม่เกี่ยวกัน ไม่ไม่เกี่ยวกับไอ้ระเบิดเมื่อกี้นะคุณไปเปลี่ยนชุดก่อนดิ
ทำไมอ่ะ
ชุดมันคือถ้าถ้าโดนถอดชุดเนี่ยแล้วมี skill อยู่เนี่ยชุดมันจะระเบิด จะพูดอย่างนี้ เนี่ยมันจะระเบิดทีเดียวเดี๋ยวดูนะ ผมระเบิดทีเดียวเพราะฉะนั้นเหมือนเหมือนเหมือนเราเปลืองปลาเปลืองไป แต่คุณโจมตีผมตอนที่ระเบิดยังอยู่ในมือครับ ถ้าโจมตีเนี่ยระเบิดมันจะพุ่งออกมาสองอันเลยนะ
เคาน์เตอร์ได้ปะ
เคาน์เตอร์หมายถึงใช้ skill counter เหรอ
ใช่
ไม่น่าจะได้ลองดูครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ แต่โดนโจมตีมันดีตรงนี้มันโดนโจมตีแล้วมันมีระเบิดออกมาเลยอะเท่ดิ เนี่ย <laughs> ระเบิดออกมาสองเม็ด เออแล้วก็ปาใส่ตัวนอนได้ด้วยนะ เนี่ยปาใส่ตัวนอนได้ด้วย
มันไม่แรงอ่ะ
<laughs>
โดนก็ยาก
ใช่ ต่อไปเป็น skill ชุดครับผม skill ชุดจะเป็นการ ครับเนี่ยแล้วเราจะวิ่งเร็วขึ้น มากเลยนะ แล้วสักพักหนึ่งก็จะระเบิด ตัวเราก็จะลอยขึ้นไปด้วยนะ ตอนระเบิดนะ อืม ไหนครูลองโจมตีผมตอนที่ผมใช้ skill ชุด นอนใช้ด้วยนะครับผม skill นี้ อืมจะระเบิดมันมันมีเวลาของมันนะฮะ แล้วข้อพิเศษของไอ้ skill ชุดเนี่ย ก็คือเมื่อเราเลือดหมดครับ ไหนคุณตีผมมาเรื่อยครับ ครับนี่ครับ ชุดของเราจะทำงานอัตโนมัตินะเมื่อเราโดน
แจ่มครับ แจ่มครับ skill มาไวปะ
โดนเลือด ไม่แน่ใจไหนคุณลองถอดของครับถอดของได้หรือเปล่าเนี่ย ลองใช้แบบ
ถอดฟองอ่ะ
ได้ใช้ skill ถอดของตีทีนึงก่อน ให้หลังหลุดก่อน อ่าแล้วถอดของครับ อ่าถอดของก็ไอ้นี่ด้วยนะระเบิดด้วยนะ
แต่ก็หลุดอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ดี เปล่าเนี่ย เหมือนป้องกันตัวเองนะ
เออฝ่ายตรงข้ามลุกไวไปหน่อยอะโดน
อ่าต่อไปดูที่ skill วุธครับผม skill วุธนี่จะเป็นการเสกปืนออกมาแล้วก็บังคับปืนครับ นี่ครับเป็นปืนใหญ่ นี่ครับเป็นป้อมปืนของเราเองนะ เนี่ยจะมีเวลาสักพักหนึ่งแล้วก็จะหายไปเองนะถ้าเราไม่ใช้นะ ถ้าเราไม่ยิง <laughs> แต่อยู่นานอยู่นะครับผมเนี่ยโอ้โหนานมาก เนี่ย แล้วก็
ตอนใช้อมตะเลยนะอืม
ได้ ไหนลอง skill ใส่ดูครับ โอ้ยอันนี้ skill โดนนะเฮ้ยหรือว่าไม่โดนลองใหม่
ไม่แน่ใจต้องลอง มันมีเวลาอมตะอยู่พักหนึ่งอะ
นะ
ฆ่าซะแล้ว
นี่ครับ skill ครับ skill skill โดนนะแต่ตีปกติจะไม่โดนนะฮะ
โดน อีกรอบได้ปะ skill เลย
อ่ามันจะอมตะอยู่ช่วงหนึ่งช่วงแรก แล้วพักก็ไม่อมตะแล้ว
ใช่ อมตะอมตะนี่นะ อมตะ skill ด้วยแล้วก็พอช่วงหลังจะเป็นอมตะเฉพาะโดนตี
ใช่คล้ายๆกับ Dragon Slayer อะ skill อาวุธของมันที่ช่วงแรกจะกัน skill ได้แต่ช่วงหลังนี่โดนตีปกติก็ก็ชะงักแล้วนะ เรามาดูการยิงของเขาครับตอนนี้มีเกรดทั้งหมด เก้าสิบเก้า นะถ้ากด D หนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นการ สามครั้ง สามชุดนะ นี่จะใช้เกรดทั้งหมดสิบด้วยกัน สิบต่อการยิงนัดหนึ่ง ได้ต่อการยิงหนึ่งชุด
จอเกาะ
เกี่ยวเกาะด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
เนี่ย การยิงต่อไปก็คือการกด A ครับ A จะเป็นการปล่อยจรวดออกไป เนี่ย จรวดนี้ติดตามมันก็โดนโดนตัวที่นอนด้วยนะ นี่ครับ อันนี้ใช้เกรดทั้งหมดยี่สิบด้วยกัน สำหรับการกด A นะ ต่อไปการกด S ครับผมกด S จะเป็นการปล่อยคลื่นไฟฟ้า นี่ครับ เจาะเกาะไหมครับ เจาะเกาะด้วยนะครับ <laughs> อันนี้จะใช้เกรดเยอะหน่อยคือสามสิบสามนะครับต่อการใช้หนึ่งครั้ง
หัวชักเลย
ได้สามสิบสามนะสำหรับการกด S นะ ต่อไปอย่างท้ายคือการกด D ค้างครับ D ค้างจะเป็นการยิงแสงเลเซอร์นะครับ เนี่ยอันนี้เกรดจะลดเรื่อยๆเลยนะหมดไวมากครับผมถ้าใช้ D ค้าง เนี่ย เกรดจะลดไวมากนะกด D ค้าง แต่ข้อเสียของไอ้กด D ค้างนี่นอนจะไม่โดนนะ โดนนะต้องยืนกัน ถึงจะโดนนะ สามารถยกเลิกการกด skill ระยะทางมันยาวเหมือนกันนะ
นี่
ใช่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ด้วยเนี่ย แล้วก็เวลาเราสามารถกดยกเลิก skill ได้การกด skill อีกครั้งหนึ่งนะยกเลิก เป็น skill ที่ดี อีกหนึ่ง skill เลยเนื่องจาก D ค้างมันหยุดได้ได้ไกลมากเนี่ย หยุดให้เพื่อนได้อะไรอย่างนี้ แต่ skill cool นานค่อนข้างนานเอ้ย cooldown ค่อนข้างนาน ครับผม ขอครบถ้วนแล้วสำหรับตัวละคร Rare Engineer นะครับผม ตัวที่ป่วนทีมมาก ควรมีไว้ครอบครองนะครับผมตัวนี้ จะเปิดขายแค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะครับผมสำหรับตัว rare แต่เพื่อนๆถ้าคนไหนสนใจก็สามารถลองไปซื้อไปสุ่มมาดูเล่นก็ได้นะครับผม แต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมพบการ Review ตัวละครได้ใหม่ใน episode ต่อๆไปนะครับ ฝากกด Subscribe Channel ด้วยนะครับผมใน YouTube นะ วันนี้ขอ
แฟนเพจด้วยครับ
ได้ครับ กดไลค์แฟนเพจกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ